เงกีจากมืนเออจำอะไรนายรู้ะนะว่าว่านเบิแล้นะด้านหาบ่ด้านสามแสนด่านสามแสนเบิ้งืว่าเรื่องมือดูนะจังตุ๊บบาทเดียวอะไรเป็นเงินกี่ก่อนอืมน้สามว่าว่าเป็นเงินกี่เมากอัหนอะไร่านสามแสนสามชิมหาบ่ะสามชิมหาดนสามแสนสามชิมหาสามชิมหาคูณหกคูณหก แปดล้านกับชิบพันแปดล้านชิบพันอีเหมือนบัวคนได้เนาะเมืนบัวเมือนแปดว่โอ้เหมือนหนึ่งกับหกหกหกล้านหกไร่ไตีวงกลมหกล้านหกหกล้านเปดเออเมืนอยู่เนาะเมนอีกสองล้านกับประมาณหมื่นสองหมื่นสองปประมาณหมื่ส เห็นช no. wow, no. no. ิโตกอีกแล้วพี่น้องเนาะมืดกึบมืดกองมาอีกเลยเอาเทเอาว่าพี่น้องเลยแต่ว่าเฮ็ดพวกออกอีกก็ได้พี่น้องเนาะเห็นอ่าหลายๆคนอ่าเอามาขายอยู่ในตลาดพี่น้องเลยอ่าเพิ่นว่าเฮ็ดปวกอ่าเข่างันบ่คือเข่าโดยแหละพี่น้องเนาะแต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่คือเฮ็ดปวกอ่ามันออกแก่ช่วงเดือนหกนั่นช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดนะเห็ดปวกดอกใหญ่เนาะแต่ว่าเดือนนี้ดอกขาวน้อยนะ ออีแล้วพี่น้องเลยเนาะเฉพาะจังแดดจังเอ้าฮะพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิร์ตสุขสุคนพี่น้องเลยบ่าอยู่ทางฝั่งเราฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องเด้อกันยินดีต้อนรับเข่าสู่ซองของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของเอื้อจิตพี่น้องเนาะก็ลงมานำเบ่าวจิตเพิ่นนี่แหละว่ามี ครอบครัวอ่านึงว่าซั่นเนาะอยู่เฮือนอ่าเอื้อจิตนี่ล่ะนี่เนาะกระท่อมนี่แหละอ่าเพิ่นกะเป็นแม่ห้างลูก2ว่าซั่นเอาเดเนาะเรื่องราวไปมาจังได๋ก็บ่ทันจักบ่าเองก็ได้เอาสิเข้าพร้อมกับบ่จิตเพิ่นนี่แหละว่าซั่นอ่าอยากกินข้าวอ่าอ้เฮ้ยต้นมพอดีบ่เฮ้ย่โอ้คือใหญ่แท้ใหญ่แท้นี่เนาะ สมบูร <Jose> ณ <Gaz za> ์ใหญ่ไ oh ด <halt ý> <t rio> oh, ้ไงงามบ่อบอคือคนนี่เนาะอดวยสวัสดีเฮ้ยหมาเมนอ่อนบบกัดวะนี่ใครอยู่นสียได้ๆงามอยู่เสีเปลียเนี่ยอัยกปายกิขาวเิ็นหมูกินเยก็เิมกินแล้ิมได้กินแล้กินไปส่งแกงหน้อไม้่งแกงยน้อไม้เอาเลยว่าจะไปหาเงินเลย ไปเ้อมาเลยบนไดไปไปหาในบ้านเั่นะคิดอีเชื่ออยากไปแต่ว่าอีต้นลูกไปชิวขันมมฮาตัวนุ่ยเหี่ยวพันแปดเชนได้ไดนี่เบ่งย้อนน้องต้วหนุ่ยเพื่อนบอเราว่าบัวบญายนะฮะแม่ต้นท่อแน่กันเลยแบบโอยใช้เพื่อนไปใช้ตัวหนุ่ยไปชงแก้ำใหม่น้ำเขาน้ำกันไปน้ำกันไอ่มาเหรอครับไอ้บุญมาเหมนี่ มากขั้งแรกบ่เสืด้ายขั้งแรกเนาะขั้งแรกคือกัรพี่นอะไยธรรมดาก็ขั้งแรกเมืนบ่อ่าได้ยินเจ้าอะไรไปเลยอ้เห็นด้นนี่คือเชียคือเฮียนั่นเลยเนาะคือบ่ใกลแน่ใ่รอกึ่นก้าวไกลใกล้แน่ใั่าหเนมันเป็นเฮียั่ไหมเย่าแตล็เลยรอกึ้นก้ากระเทย่อนกับเปีตุ้งนึงอ่าอ่าเห็นเน่นเอาเห็นแน่นเอากับพงงามมันนี้ คโยคโยคือเด้อมังม่วงค่ือดิน่คือซอยกันเด้ออุ่นนุนกันมาขายบ่คือมาขายได้เห็ดขายได้อุ่นนุนเนาะจะนาะงแบนี้เนาะผู้หาผู้ชิอยกันนะเจยวแล้วนมาฉบมีเจครับชุกบ่ในสินชุกแล้วคำชุกซีอุนุนมังม่วงอ่ะจังหมาเขาพาให้กัเกีวให้ให้น้องจริงๆเด้อเอาปาดให้ทาให้ bỏ măng muông, kim chi, thúng nưng, phi lăng nọ, cà, phi nhoang, vặt lọ, làm ra chong mang luôn thầy, thầy chia ra luôn, giờ ta cắt tuổi hả nó, thế thầy mày đi, rút ngắn bao, rút, thầy rút, thầy rút nữa, sàn mày này, mày sòng, hết ngắn bây giờ, thầy rút, ra chợ, cái khoang bự nhất của anh, ừ, nó, bán một điều cả, anh nói gì nó, bán một điều ô, anh này, cái bộ vai ô đấy. <laughs> โอ้ยมันถิดอย่างนี้ผิดไปขนตกซองมือมันฝนตกเนาะน้ำโบช่างได่บุตีเฮาได้เห็นมากระดูกกระดาไปเนาะบ่ได้กันหนึ่งคือเขาบงกาคนงานเนาะเขาบงการคนลายเขาบงการงานงานอะไรกันเกี่ยวกับสายสากับประเภทกาจีบหนีอะไรทำเอกสารเนี่ยกระเพื่งยักษ์กระเพื่บอ่ะโมแม่ อันหัวเป็นจุกเลยอันนี้หนีหวยกราคะโอ้อันนวกกเฮ้ปเนาะนอกรงเรยเฮียนของอะไร้แล้่ก็รบกอมามกมามอืมชนะนุชอยเด้ออืมทาารชายนอืมเด้อบอได้เด้อบอข้ามไปนะสื่อนะนุชชอยกันสื้อชอยกันอืมสื้อซอยิ้ิ้ตัวหนึ่งจะทำช่นด้เหรนก้มให้ก้มนดีเจ้าก็ได้เ่อนนัด้งเด้อตัวหเลย อลายหัวโจ๊กใ่หมเนาะตุ่งต้วงพียงเนาะแกีวเฟียใช้บานีลแต่มีเงินผ่อนรถบานเอาออรรถไม่ใช่ยิ่งผ่อนรถได้ผ่อนคู่สองเขาได้มนเป็นผ่อนเพเนนมาเดยวมจากไหนผ่อนพันนน่ผอนต่อองรถยังรถจ้างนี้ใช่ใช่หันไปชมกันนะเอ๊อ

เออบังเด้อบุษันภพกัวบังเพลนนี่ทั้งสาวมุกทั้วันสาวสะไล่เป็นมาบ่ไหมบ่บ่ได้มาบ่ได้หมเนาะก็มาอยู่ได้เดือนน่ะก็มาได้บ่ทิดบ่ได้ชงผิดอะไรผิดไปผิดบ่บ่เอาเลยบ่ได้บ่มาตั้งแต่ยคือเดือนมิถุนศุก์ชาเต่โดนแล้วข้างจะบ่มาเนาะมาดิบ่คิดว่าเดี๋ยวน้ำนี่ไปทุ่มไปไทยปุ้นเลยไปอยู่อ่า คลายลูกนลูกเขนอ่อนอยูใช่ไหต้นลูกเบง่น้ให้ลูกเตาญงก่อนเนาะอากาอยาว่า่านมาซีดอกข้าวคือคือบอกรืออะไรคือได้ยินข้าวว่าน้องปูปลาผัวใช่ป่อกชื่อป่ล้กคือบอกที่บอาความจริงเด้อบุกบุกไปเดิไปน้ำเขาเบื้องกัวไปน้องเนาะจุดปรจักยังบ่ด้กระไร เอาเอาเขากับบุหูแล้วบางทีเขาขบกันเป็นฉูเป็นเพลนธรรมดากับบุหูเขาบุหูนะครับชาวบ้านชาวบานเนาะตอนนี้ฮั่บุหูไรเนี่ยเขาดอกเนาะแมเนี่ยเขาดอกเขาแบบผัวชาไปเอาผัวเนาะได้อยู่บ่มีคนถามอยู่จัดไปยศเชียรกจะนิชเชียร์ความมูซึกเขาโดยโดยผัวได้ได้จิตอย่างผัวทุกยืนรถลุกเจ้าแท้แนั้นใจเย็นอยู่ต้องข่อยบัวได้ดุคุยบัวได้คนใช้ไป ยอมมาบริจิตเป็นคนใจงหา่เพื่อนเนาะกาการทำรีไปหาน้าใหม่ลูกกระช้ามังเศร้ามาให้ท่านตลาดเศร้าเจ็ดโมงเศ้าให้ได้ขายน้าใหม่ใหม่ดีเห็นหงอยบอโอ้ยไตโคมขออนุญาเนาะช่วยเรื่อนไปอยู่บ่ไปเออบ่จะมีเรืยอเหตุไรไปหาน้าใหมุ่คไปใส่คมไปไดเบิ่งนีเบิ้งนีเบื้องนี้เด้เนาะตอนนี้เนเบงีเได้ฮัลโนมาเจ็บใผได้ยังได้ใจด้ว อุกใจแล้วเห็ดได้สันต้องยอมหับได้เลยถมผืนเนาะถาวรเจ็จดวัดจดชื่อเนาะหน่อยเบาค้ำเบาเวียงเผืนกับมานน่ เพอร์เออร์ม่วงอย่างก็ตัวนี้มงม่วงก็มันคือเปลี่ยนยามนี่เนาะเพราะว่าตอนนี้ยังบ่อยากมาดูาเล็ดเออม่วงชาดมาดูได้แบบได้เรียกเลยเขาโทรมาเล่นลงให้แม่ร่างหน้าบ่ร่างมันยังมีเชี่ยวจิตวิญญาณนี่ร่างแล้วเอาจะไปตั้งมาดูเหงาเหงาไม่มีจิตหบอกจิตวิญญาณก็เพราะที่หัวนี่แล้วบัวเอาหัวที่จะจะลูกบัวตาเอ้ยจะไปชี้เลีอยงยังหมักไม่สักไหนดีเนาะได้ของมือนี่นะ S <S ได้ไม่ต้องใช้ได้ว่าผัวก็ได้ขมือนี้น่นคอหนองเ,เขา,าขอ่ะเขาเสื้อเขาแนวนี้ติดแงหน่อยยุ้ยจ้าพาว่านี่ต้องตามไอ้ท่านได้เนาะเออทุกคนเห็นก่อนเด้ววอมาเขาเสื้อเขาแนวนี้ข่อยนะหรือว่าเป็นน้ำข่อยแบบว่าอยู่สูตรมาดนหมดเลยว่าเป็นอะไรเ,เป็นแบบว่า เรื่องธรรมดานาะเรื่องแบบนี้ก็แต่พวกเค้าเชียร์เคาก็ไม่ได้นั่นไงก็ได้เปิดใจหายไปอย่าว่อหยอกอยู่เนาะไม่ได้หยอกก่อนเชียร์ไม่ได้เปิดใจมันบ่มีโอกาสเปิดว่าหมุนคนฉุกแต่ละคนบ่มีเวลาที่ไปล่มเท่าไหร่บางทีหมู่อยากโทรมาล่มเฮาเฮาบัดข้าวเวียนได้สักบัดนแค่มู่พอได้สนใจมื่อไหอิทธิบาทนี่มันมากันคืนได้โบ่ได้กันคืนเงินข่อยปิดแต่เขาบ่ได้เป็นก๊ข่อยตัางเอง บื้อนี้เด้อเนาะนี่ๆที่แบ่มาฮอดเอ้ยว่าไ่ปลาแดบออกด้ๆๆไมาเมีดอกวนันนะเอามาเ้อเฮาบัดนี้ก็ได้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้การงานบ่ได้เฮ็ดอ่ามีแผนการว่าสิเฮ็ดหยังต่อไปก็ยังบ่ได้นีมันสิไปหาหน่อไม้มาขายก่อนสิไปหาหน่อไม้บ่มาขายหาของธรรมชาติก่อนเนาะ พอได้หาได้ซิปพอได้หาได้ซิปกี่น้องเยเนาะไม่ไรเป็นราคาอยู่ช่วงชี้เดียวเลยครับเป็นนุ่งน่องผืนไหนเนาะเห็นเห็นหนี่ก็ยากเลยขันโมไปตรงเวลาแม่นโมไปตรงเวลาหนึ่งก็คิดอีกแล้วหักเงินอีกเนาะไปเกินเวลาด้นะมูย่องไม่ใชมูตัดแม่นบาตาก็เคยอยู่กระบอจิตเกินในเข่าอันเวียกอันหกโม ไปแต่หามงคลกะคือเก้าเงินเดือนก็ทำเก้ามือคืนมาเลยมือคืนเนาะไม่ใช่แมมคุณตั๊ดตรงนี้เนาะแต่ว่าในเรื่องเรี่องหงงานนี่เคยเห็ุเองงานตัวเดียวนั่นแหละปกติส่วนมากก็จะมีแบบว่าเห็ุงานของตัวเองไปเลยมันบ้าหาของขายธรรมดาไปเนาะเห็ุห้งงานนี่มันมันจะเดือนแล้วจะเ็อยู่ในห้งงานในสามเดือนไปก็ได้เต็มอย่างเงินนะเต็มถ่านน้ำเนยเนาะ ขาดเรื่องคือบอกเนาะมันครอบครัวเขาจังหน่อยลูกเต่าในนั้นในนี่เนาะอืมแล้วก็ลูกไข่าอป็นไปลูกไข่น้ำแน่ง่ายหลือเปล่าลูก่ซ้ำกันตัวใดบัดบัดบัดผู้น้อยนี่จับปีกตัวหนึ่งซ้ำกันนี่ยันเดินกันได้ดีสุดยอด บมันเที่ยเนาะเขาเป็นเรือเนาแม่นบ่เออคืน5-6ปีพุนอ่าน้องนทิพเอิ้นเจ้าอําป้าเนาะอ่าเพราะว่าดนเอื้อยว่าซั่นเฮ้ยเนาะได้ซั่นมีแตู่ๆเอาเนาะอ่าคือปัจจุบันนี้กอ่ายังบ่ทันได้มีเวียกการเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเนาะยังหานติดกอยากดอกอือิดกคือว่าแหอือช่วยกันจังมวน หน่อยมีหูบะขอกอกแกกย่านย่านเนี้ยนะข้าวใบย่านมันดจ่ายเองข้าวชีใบย่านเนาะเกิดมาเป็นคนย่านแต่แนวเดียวแต่เย่านยังย่านแต่โบดีกินมีกินไหมกับมูนี่เงินใช่เนาะแม่อะแล้วอื่นบ่ได้ย่านเยอะี่พี่ก็บ่ย่านอีกเป็นบอกแม่งหลายคนเขาก็บ้าเยอะขนาโอ้ดูมีกลัวใบย่านมันตันนั่นนี่ที่ย่านยังหัวหน้ากับโบเสียนชื่อมาหายอยู่ดีเองว่ะ อึดอยากอีสังเนาะมันสิแห้งสิเพิ่งยังแน่บ่ละบ่เนาะเดี๋ยวฮ้ายบ่ก็เขาเห็นขออยู่สูตรมาดนบ่ได้วุ่นวายผู้ชายนะนี่แหละถึงเจ้าสิ่อให้หัวก็คือเก่าพุ่นทงนั้นบูแล้วบูคือเก่าเนาะอืมกคือว่าเนาะเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็บ่ได้มีแนวอนะๆนี่เนาะหามาอ่าให้ตื่นเนาะมีแต่เฮากพยามเนาะ มาถ่ายคลิปจะถามวาแล้วเอื่อจิตนี่เพื่อที่มีผู้เพิ่นแนมเห็นกับโบคอยได้ก็จะใส่หลายๆคนนั่นแหละเพื่อนมากอยากมาน่ะครับไทยเห็นกับอันนั้นเอฟซีหรือว่าพลังพิศพิบัติอยู่เอาเนาะอ่าเห็ดในช่องคุณนั่นเห็ดในช่องคุณนี่ไปแน่ว่าเหรอว่าแง้มเห็นบางทีกันหลุดของชาวแมพของยังนี้ใคอยยังอยู่แต่ในชิปห่างเลยว่า เห็นการเนาะในเรื่องของทางเวียกการงานเพิ่นักแต่ว่ามาถึงช่วงงาเพนเหตุเกี่ยวกับสีไทยเห็นครับเก็บสีได้เบ้างเนาะเพราะว่าเวียกคือปัจจุบันนี้อยู่ก่อนแลไม่พูดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเฮาสีมีเวลาไปน้ำโบประตะไปดูไปหมดบ่หาเมื่อไหร่ลูกนี่แกงบ่เันแดดอีกมื่อนี้เนาะมื่อนี้มืงอื่นแดดไปพ่อก็จะทางคนช้างไปขุดกี่อจกี่อว่ะถพระมึื่อไหร่กี่อก็เคยขุดบ่ คุณไปขายแม่นบ่ควรจน u ปหาเฮ็ดเอาได้ให้เนาะบืนเนาเบิดเฮ็ดเบิดเนาะอือน้องเพิ่นผู้นั้นด้ให้น้องนําทิ้ะเพิ่นช่วยยงได้แม่กมีแต่ซอยเียกซอยยืนเนาะยืนแต่ว่าในเรื่องการหาเงินหาคํานี่สิยังเนาะยังอยเพิ่นบ่ฮอดจังเฮ็ดเียกอยยังบ่ถึงแน่ับนึงคื cứ wa này lại bây giờ nó, nó vẫn noi nó, à, vẫn noi u. con nó xảm xa khỏi trâu nhảy, khỏi trâu há hà ngân hà cam xoài, nhiều hương nó, nó, à, đình hương, à, nong cứ này nó, nhiều hương, à, bướm xuống đây, xuống chỉ hương chút này nó, à, mì mì mè là. nó, cứ chỉ hương vô, chỉ hương vô, ให้เฮาไปนะนะแลอือบ่เคยนี่นะลูกครมีบ่บ่เป็นนั่นน่ะจ้ะบ่สิเออยแม่นลีว่ั่นบิดหูอยู่บ่เออนะได้บ่ลูๆบ่เคยไปสิว่าเอออแต่เมนบ่ยังเนาะแม่เนาะไปอยู่แม่ฮะาจะไปยังได้แหลอ้าวอือไปหาน้ําไม้คือแม่คอยู่ดอกเนาะไปหาก็บ่ได้ไปหาเปื่อยไปจังเเราผิวบ่ดีคิงบ่ดีอือโลกอยู่นัน่ เดี๋ยวมีแต่เอาน้องหรือว่าหนึ่งเขาหนึ่งน้ำท่าคันว่าเม่ไปเห็ดเวียกอะไรเนาะพอได้ย้อนคืออยู่ในตัวนี้แหละเนาะอ่าอุดเอาสู่อาเดอร์เนาะคอยเห็ดคอยหาไปเนาะเรื่องประเภทพวกรถประเภทพวกรถนี่คือถ้าเขาเขาเขาขอขอเพิ่นนี่สมมติว่าเขาหาเดินนี่บ่ท่านนี้เคยอยู่บ่ตัวนี้ เดี๋ว่าเคยเพิ่นพันพันให้อยู่บ่ได้อยู่แบบนั้นแบ่ทันจะเนี่ยเดือนหนักเฮาไปถอกได้อยู่เดือนหนักต้องเป็นช่องสองง่วนรถบันบ่เฮาก็ถอกเดือนนึงอ๋อทางไปอีเดือนหนักครั้อนนี้ก็ยังถอกออ่านงูไรอ่ะเดี๋ยว่าเคยยึบ่เป็นเคยเคยอยู่บ่แต่พอในเดือนเนี่ยได้เป็นปีเดี๋ยถอนต่อมือต่อเมื่อฝนคำวิทย์คำวิทย์นี่มันมันต้องใส่ประมาณจกเดือนคำวิทย์พกเดือนบ่คนเจ็บบ่ ยังประมาณหเดือนหเดือนเ้าวว่าเป็นเดือนครับงกี่จัมื่นเออำอะไรนายรู้ไหนะว่าวกอนเบือนะร้านหนาบ่ด้านชามแสนด้านามแสนเบิ่อว่าเรื่องมือดูนะจัตบบาทเดียวอะไรเป็นเงินกี่ก่อนอืหนาราว่าวเป็นเงินกี่ครักีจักนอะไรร่าามแสนหาชิ้นหนาบ่หาชิ ล้านสามแสนสามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้าคูณหกคูณหกแปดล้านกับชิบพันแปดล้านกิบพันทีหมื่นหัวคุได้เนาะแม่บอกหมื่นแปดบอยหมื่นหนึ่งกับหกหกล้านหกลายลายีวงกลมหกล้านหกหกล้านเปดเออแม่เยอะเนาะแม่เยอะอีกสองล้านกับประมาณหมื่นสอง ประมาณ14000ประมาณน้อืมลประมาณ14000ัเ <Uh ็บหนจังลุก hmm า่ตาเนาะถ้า hmm จังได๋จังนึงก็ถามว่ายังหลายบ่ก็บ่หลายเนาะอ่าถาวายังน้อยบ่บ่น้อยัคนที่เฮาบ่มีนี่มันก็ยังยังเตือนึงดพี่น้องเงินกี่เงินบาท14000เอาเนาะอืมบอกได้ได๋14000เนาะประมาณ1 4เนาะ ว่าแบบง่งไงบนพะว่าาห้าวพรป็นเงินกีบบอเม็นบอแปลล่านอะไรก็ผมกินจีบพัเปล่านกับสิบพันเนาะบอเปลล่านถั่วเนาะก็ได้สิบพันไห้งยดช่ยเติมนึงอยู่เด้อี่นอะไรกินบหมกินบะข้าวมาละกกินหายกับม่ฉันก็กินน้ำช่ยเจ้าได้อันนี้เนาะกินข้าวกับต้าบหมี่ห็ดแห้งมอละ แม่เดี๋ยวมะฮงครัก็มีต้นบงอย่างเลยนีเรียกปลูกไ้เป็มโบราณชื่อชื่อชื่อมาไวดังมาไวยขายทุกอย่างใครมาขายชื่อมีเงินเจ็ดิษหามเจ็ดแปดิจบแลย่เบอดมบหนึ่งหบีปานสี่ชิบห้าสี่ชิบชื่อเขากับสามสิบเลยสาม่เทาสามชิบห้าก็สี่สิบเผื่อเผื่อยอาเผื่อมากองเนาะ เพื่อเฮ็ดงอดตอดมืออีกส่วนนึงไปเ่นั่นแหละคือจังไดก็ FC เพิ่นก็เข้าใจเนาะอ่าในเรื่องของทางอ่าสะเดืองเพิ่นอ่าทีว่าบ่จิตถามไทยว่าเออเป็นหยังคือบ่ก็่านุดบนี่เขาเข้าใจลคือบ่พากันขึ้นไปพักอยู่เพิ่นไอ้จุง่จิตแน่แต่ว่า FC เพิ่นก็เข้าใจนําอยู่เนาะมันเมน่์ยงไทั้งทที่เฮาก็คิดนําแนในเรื่องของทาง บัดชนอนยันดูเต้าแอบัดยันเ่งใจมูใจคู่ไปเนาะอันนี้คอยขุดเจใจคอยเองเนอะเจ้ากับบูีเมนบ้างชุดเดดตใจเนาะชุดแดุดแตใจมาเด้อคู่บ่าวเ้ยชมมาใหม่บ่รออยู่บ โอ้ยบอกครับมกนะบดน้ำมันแล้วน่ะพอได้ยังแต่โคบอ่ะมีโคต้องอ่อนเมื่อวานนี่กับผู้สาวแลนหุ่มแมวแท็อย่างให้ชื่องบัวซอยบัวคอยบูมักสเปคแบบนี้จะได้แข่เอาบอสงาหมูมีอยู่บหมูเออบ้ากล้าขามาได้เนาะบ้าแมนนะมากแบบว่าเด็ดบ้แมนนะบูเวยนะความหมายบูมาบูแมนคนช่างเจ้าแบบว่าสเปคข่อยหนามันคุณลักษณะเด็ดแน่ใช่สเปคเจ้านั้น เาเล่ายังไบอบอัวแมน้ e e ่โอ้ยยังไงแม่กินไม่ต้มนี่กินเมืองชีมืองข่หันแซบได้จะมาแซบไปยังเนาะไสยไปเด้ออใส่ใจครัน้าไ้นดีเนาะมเดตุน้แม่แเนาะบตบบแซบไได้ใส่ใจลุงบาาไก็คงเารมเลยรว้ิเปิดะ ปิดทางหันค่ะเปิดทางใจโอ้ตัวตายเปิดใจว่อยมือนี้งกวันผมตั้งกล้องไว้แต่โค้เลหัวพุนโ่หัวแบบประดับแบบทองปุ้งโมลานอาเซียเอาลแบบวแบบคุณสร้างอะไรอาิมาเดี๋ยวมาเอาผัวเนาะคุณดาจิตาบอดมาก้อยอู้อานี่ค่ะอุดหนุนเด้ออุดหนุนเด้อเจบดิสุทธิเลย ไปเอ้ด <Ừ. S 1> nh ึงไปเบิ à, <thì> ้องขึ à, <thì> ้นกันไปไปอ่าเบิ้องขึ้นเบิ้งชานกันดูติดได้เลยอ่าเบิ้งขนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะติดติดกันแข่งกันมาคลิปนี้กะทักที่ว่ามีสาระโบมีสาระเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ากะนั่งเว้าโอลมอ่าเว้าหลินเว้าหัวกันก้อนเหนะหุกุล่ะถามข้าวถามข้าวทางเรื่องเพื่อนกะที่ว่า บนเบิดกับล้ำบากแหละพี่น้องเนาะเราก็ได้มาอาศัยอยู่ที่เอจิตอ่าเพิ่งพาอาศัยก่อนเดนาหนึ่งพี่น้องเนาะพี่เอื้อเหลืองแล้วนะี่ดาวรถ<ห>พี่น้องเนาะดาวรถเพื่อไ,<ห>ได้ไปขี่ไปผมจากโกงงานยังอยู่8ล้านกับ10บพันกีบเป็นเงินกีบถ้าเป็นเงินบาทหนะึ่งสี่เอือ้ออ่าเอื้อเอื้อจิตละวนะเนาะยังบว์เบิดพี่น้องเอย่างยังพรนโบวเบิด อ่าแต่ก็เป็นคนหู่จักเนาะเป็นในน้ำน้องนะน้องหักน้องแพงอ่ากับไอจิตไปสั่นเนาะอ่ากับเรากับกับลูกกับพวกรได้เลิกได้ลากันแล้วสิเนะแล้วก็อ่าเรามีลูกสองคนเนาะอ่าลำบากขาดแคลนอยู่พี่างเงี้ยอ่ะมีแต่นั้นนั่นแหละซาพี่น้องหากว่าท่านใดเนาะคิดเห็นมุเกเห็นใจอยากสุดยากสวยเล่าแต่ว่าบุหูทางอ่ามาหาด้วยตัวเองเนาะก็สามารถติดต่อมาทาง เพียดทางไลน์ของบ่าวตาได้เด้อพี่น้องเนะาะก่ยินดีเป็นสะพานบุญให้บิดสุขุสุขคนพี่น้องเลย่ะถ้าคลิปนี้ขอให้คนบึงคนชมอยู่ดีมีแหงบิดสุขุสุขคนขอกราบเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย